ตุ่มขาวๆตามตัวแบบนี้จะกลายเป็นมะเร็งไหมคะ คำตอบคือไม่เป็นค่ะ ภาวะนี้ในทางการแพทย์มันคือก้อนไขมันที่อุดตันอยู่ใต้ผิวค่ะ ถ้าเป็นก้อนเดียวเราจะเรียกว่า steatocystoma แต่ถ้าเป็นหลายก้อนก็จะเรียกว่า steatocystoma multiplex ภาวะนี้เกิดจากความผิดปกติของยีนชนิดหนึ่งทำให้มีการอุดตันของท่อของต่อมไขมันใต้ผิว เราก็เลยเห็นเป็นตุ่มเล็กๆที่อยู่ใต้ผิวค่ะ ถ้าก้อนซิสนี้อยู่ค่อนข้างตื้นใกล้ผิวชั้นบน เราจะเห็นเป็นสีเหลืองแต่ถ้าเกิดก้อนซิสอยู่ลึกหน่อยนึง เราก็อาจจะเห็นเป็นสีผิวที่ปกติเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่บริเวณคอ แขน แล้วก็ขานะคะ การที่เราจะวินิจฉัยได้เราจะอาจจะต้องอาศัยการตัดชิ้นเนื้อผิวหนังเพื่อการวินิจฉัยค่ะ การรักษาก็มีหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานยา ได้แก่ยาในกลุ่มของไอโซเทรติโนอิน หรือยาในกลุ่มเตตราไซคลิน หรือการใช้เลเซอร์ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์เพื่อเจาะดึงถุงซิสออกมาค่ะ การผ่าตัดก็ช่วยได้ค่ะ ถ้าหากมีการติดเชื้อแทรกซ้อนก็อาจจะต้องทานยาปฏิชีวนะร่วมด้วยค่ะ ภาวะนี้ไม่อันตรายไม่กลายเป็นมะเร็ง แต่ต้องรักษาให้ถูกวิธีนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นแผลเป็นที่ผิวได้ค่ะ